สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ JT สวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้นะคะ JT จะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อนะคะค่ำคืนนี้นะคะเขาคนนั้นคิดถึงคุณไหมนะคะค่ำคืนนี้เขาคนนั้นคิดถึงคุณไหมเขาจะเป็นใครก็ได้นะคะ ที่คุณเพื่อนๆคิดถึงเขานะคะ แล้วก็นะคะตั้งสมาธินะคะก่อนเลือกนะคะ ก็มี deck ที่1นะคะ deck ที่2 deck ที่3นะคะ ตั้งสมาธิก่อนนะคะเพื่อนๆของเรา แล้วก็ส่งจิตส่งใจมาให้เจทีนะ สำหรับใครนะคะต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่นะคะ กับเจทีสามารถ add เข้ามาหาเจทีได้นะคะ แล้วก็ทักเจทีมาก่อนด้วยนะคะ แล้วก็เจทีขอบพระคุณนะคะ คนที่ทักมานะคะ ชมนะคะ ให้กำลังใจแล้วก็คิดหัวข้อมาให้เจทีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถึงว่าไม่ดูดวงก็ยังมีน้ำใจ add เข้าไปนะคะ อยากคุยกับเจทีอย่างนี้นะคะเจทีขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจทีก็ขออภัยด้วยนะคะที่เจที ตอบช้าหรือคุยด้วยได้น้อยนะคะ ขออภัยจริงๆ เพราะว่ายังมีลูกดวงท่านอื่นๆ รอเจทีอยู่นะคะ ที่เขานัดไว้ล่วงหน้า แต่ก็เจทีก็พยายามตอบกลับนะคะ แล้วก็ เจทีมีงานอย่างอื่นทำด้วยนะคะ ก็ขออภัยขอบคุณจริงๆนะคะ สามารถทักไปหาเจทีได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคนที่ เขาเรียกอะไรไปใกล้ไลน์นะคะ ว่าความแม่นความตรงนะคะ ให้เจทีที่ไลน์นะคะ ขอบพระคุณจริง ๆนะคะ แล้วก็เจทีขอบคุณคนที่มาทำ time stamp เวลาเพื่อคนอื่นนะคะ คนที่มากด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนเจทีใน channel นี้เพื่อนๆน่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกันเองมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสินะคะว่าค่ำคืนนี้นะคะเขาคนนั้นนะคะเขาคนนั้นคิดถึงเพื่อนๆไหมนะคะ <laughs> เราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆ deck นี้ของเรานะคะ เรามาดูกันสินะคะ ว่าค่ำคืนนี้เขาคนนั้นคิดถึงเพื่อนๆไหมนะคะ เขาคิดถึงไหมอ่ะขอดูเลยนะคะ พลังงานโดยกว้างนะคะ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงเพื่อนๆของเราไหม Strength เอามาใกล้ๆเนาะจะได้เห็นเนาะ เพื่อนๆบางคนชอบดูหน้าไพ่นะคะ Strength 6ถ้วยนะคะ รักต่างวัยของเราหรือเปล่าคะไพ่กองนี้ของเรามันมี Strength ราศีสิงห์6ถ้วยนะคะธาตุน้ำ หล่นมา2ใบนะคะ Death นะคะ บางคนนะคะเพิ่งจะจบความสัมพันธ์ไปก็ได้นะคะไพ่กองนี้ของเราอาจจะเป็นคนที่ คุณมีความสัมพันธ์กับเขาอยู่รักต่างวัยแต่ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกจริงๆกันขึ้นมานะคะ เป็นการ เพื่อนที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือคนที่เคยไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือคนที่เคยรู้สึกว่านะคะ ชอบนะคะ อาจจะเป็นไพ่ของการแอบชอบก็ได้นะคะ คือความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้มีการเกิดขึ้นก็ได้นะคะไพ่กองนี้ของเรามันอยู่ใน2กรณีนะคะ เรามาดูซินะคะว่าเขารู้สึกยังไงอีกนะคะ Two of Cup <laughs> ขึ้นคู่ Strength Strength นี่ก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าความคิดถึงกันมี sense เพื่อนต่างวัยเพื่อนระยะเพื่อนคนละเพศแตกต่างไม่เหมือนกันแต่รู้สึกคิดถึงรู้สึกห่วงใยรู้สึกห่วงหานะคะ ดูมือเขาได้เลยนะคะ รู้สึกเป็นห่วงนะคะ มือที่แบบ นะคะ เป็นอาจจะเป็นรักต่างวัยรักต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะไพ่กองนี้ของเราไม่คิดถึงอย่างเดียวนะคะ แอบในลักษณะนะคะ ฝันถึงด้วยนะคะเพื่อนของเราไพ่กองนี้ นะคะ แต่เหมือนกับเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ เป็น Four of Wands เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วมีความสุข เป็นคนที่ ออกในลักษณะไม่คิดถึงอย่างเดียวนะคะ เก็บไปฝันด้วยนะคะ Death นะคะ อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆหกถ้วย คิดถึงมากนะคะไพ่กองนี้ของเรามันมีความรู้สึก เหมือนได้อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความรู้สึก ความเป็นเด็กนะคะ ความดึงความเป็นเด็ก ดึงความน่ารักสดใสของคนที่อายุเยอะกว่าลงมา soft ห้าไม้นะคะ เนี่ย เหมือนกับบางครั้งเขาแบบ <laughs> ดูสิคะแมวตีกันนะคะเขาก็มีความรู้สึกขัดแย้งเล็กๆอะนะคะ ว่าเออคุณกับเขาเหมาะสมกันไหมอะนะคะ Queen of Cup นะคะ คิดถึงมากนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราเขาคนนี้นะคะ King of Cup อะนะคะเขาคนนี้นะคะ พร้อมที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนแปลงนะคะ Hangman The Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ คือเจทีจะบอกหนึ่งอย่างนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ คือเขาคิดถึงแหละนะคะ คิดถึงมาก เก็บไปฝัน เก็บไปคิด เก็บไปคิดว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะได้เริ่มต้นกันนะคะ แบบมีความสุข happy ending แบบนี้นะคะ เนี่ยมันเป็นความฝันของเขานะคะ ซึ่งเขามี sense ด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆคือเนื้อคู่ของเขานะคะ sense นะคะ อาจจะเป็นคู่รักต่างวัยนะคะ รักต่างชาติ ต่างภาษากันไปเลยก็ได้นะคะ Strength ซึ่งเขามีความรู้สึก คิดถึงอย่างเดียวไม่ว่านะคะ เครียดด้วยนะคะไพ่กองนี้ของเรา อาจจะมีฝ่ายตัวเขาที่มีคนมากมายนะคะไพ่มันหล่นมาสองใบนะคะ เข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์นี้มันเลยเกิดขึ้นไม่ได้มันเลยเป็นได้แค่หกถ้วยนะคะ connect กัน ในระดับที่ว่าแอบชอบอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าความคิดถึงของเขาความคิดถึงเขาคือเขาอยากให้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนเห็นด้วยนะคะ แล้วผ่านไปด้วยดีนะคะ เขาจะทำยังไงด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความคิดถึง การฝันถึงการเอาคุณไปจินตนาการว่า คุณเป็นคนรักแล้วนะคะ เนี่ย รอให้ทุกคนเห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้คิดมากนะคะ คิดมาก อาจจะมีคนหลาย ๆ คนเข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์นี้เลย มันทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ Death Four of Wands นะคะ อาจจะ connect กันที่ทำงานหรือไปเที่ยวแล้วเจอกัน หรือไปเที่ยวด้วยกันบ่อย ๆ ก็ได้นะคะ เป็น ถ้าเขาเคยไปเที่ยวกับคุณเขาคิดถึงคุณในลักษณะว่าอยากชวนคุณไปเที่ยวอีก อยากคุณชวนคุณไปไหนมาไหนด้วยนะคะ แต่คงจะต้องรอนะคะ รอจังหวะนะคะ เขาอาจจะมีเรื่องงานนะคะ สำหรับไพ่กองนี้เขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ รู้สึกคิดถึงมากนะคะ รู้สึกรักเลยแหละนะคะ แต่มันมีความขัดแย้งในคนหลายๆ คนที่เข้ามาอยู่ใน วงจรของเขานะคะ ว่าเขาจะทำยังไงให้เรื่องราวขัดแย้งเนี่ย ที่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณเหมือนมันเป็นไปไม่ได้มันรักต่างวัยต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ King of Cup เขาก็พร้อมอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนกับ คิดว่าเขาจะทำอย่างไรที่จะได้เพื่อนๆของเรามาครอบครองนะคะ ทำอย่างไรคนพวกนี้ถึงจะไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะนะคะทำให้คิดมากนะคะ ฉันก็รักของฉันประมาณนี้นะคะแล้วมายุ่งอะไรด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับ ฐานะของเขาเองนะคะหน้าที่การงานของเขานะคะ King of Cup นะคะ ที่มีคนหลาย ๆ คนนะคะ ที่คอยเชื่อฟังเขานะคะ คอย รับคำสั่งเขาเขาอาจจะนะคะ อายหรือว่าอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเจทีคิดว่าไพ่อาจสลับกันก็ได้นะคะ เพื่อนๆเองก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้เจทีขอดูนะคะไพ่ Romance Angel guideline ความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ไม่เอาสิ ต้องดูว่าเขามองเพื่อนๆเป็นคนอย่างไรดีกว่า แล้วเขามองเพื่อนๆของเราเป็นคนอย่างไร ถ้าคิดถึงขนาดนี้เนาะไพ่นางฟ้ามา guideline เจ้าชายเจ้าหญิงคนนี้มองเพื่อนๆของดิฉันเป็นคนอย่างไร <laughs> เดี๋ยวถ้าไพ่ออกมาไม่สวยจะทีโดนเพื่อนๆคอมเมนต์ด่าอีกเนาะ แต่เพื่อนๆไม่เคยคอมเมนต์ด่าเจทีนะคะ โอ้โห อยากคุยด้วยนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ อยากคุยด้วยนะคะ อยากปรับความเข้าใจนะคะ แอบมองเธอมานานอยากพูดความในใจแล้วนะคะ บางคู่กรณีนะคะคบกันอยู่แล้วก็พูดความในใจไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ได้เวลาที่อยากคุย ถ้าโทรได้ก็อยากโทรนะคะ เพื่อนโทรเลย <laughs> Victim Conditionist นะคะ ขอดู โอ้โหนะคะไพ่ออกมาแรงเหมือนกันนะคะเพื่อนของเรา เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะเขาออกในลักษณะเขาหลงไหลเพื่อนๆนะคะหลงในความเป็นเด็กของเพื่อนๆหลงในความน่ารักเขารู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาคิดถึงเพื่อนๆเหมือนเขาไม่มีสตินะคะเขารู้สึกเขาตกเป็นเหยื่อของเพื่อนเลยนะคะ เนี่ยมันมีความหลงมีความออกเอาออกจากหัวไม่ได้แล้วคิดถึงที่ไรนะ มันต้องเอามาฝันถึงทีทุกทีเจทีก็ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเจทีรู้สึกว่าเขาจะนะคะ หลงในรูปร่างหลงในความอรชรอ่อนแอนเขาออกจากหัวไม่ได้ออกจากป่าวงกตออกจากเขาวงกตนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่ง เจทีรู้สึกว่า นะคะไพ่กองนี้ของเราออกในลักษณะหลงไหลในความเป็นเด็กของเพื่อนๆนะคะ หรือไพ่อาจสลับกันก็ได้นะคะไพ่กองนี้ของเราเนาะเรามาดูไพ่ Romance Angel คือ ของ Victim เนี่ยมันเป็นลักษณะของเขาไม่มีสติเขาไม่อะไรเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องมาหลงเพื่อนๆมากมายอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ Trust เพื่อนๆอาจจะมีรูปร่างที่น่าหลงไหลน่ามองนะคะ มีหุ่นดีหมดเลยนะคะ และหน้าตารูปไข่หน้าตาเรียกแขกได้ <laughs> เรียกแขกได้ คืออะไรอะ่ะ เคยได้ยินไหมหน้าตาเรียกแขกได้เจที เนี่ยนะคะ ตัดสินใจและศรัทธาในตัวเขานะคะ ศรัทธาในความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ ว่ามันเป็นไปได้มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ลองคุยกันดูลองคบกันดูนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะคะเพื่อนของเรา attraction นะคะ มีฝ่ายหนึ่งมีความละมุนละม่อมมีความเป็นหญิงเป็นหญิงอาจจะเป็นเพื่อนๆนี่ก็ได้นะคะ หรือตัวเขาก็ได้นะคะ มีความอ่อนโยน ซึ่งมันปรับจูนเข้าหาง่ายอยู่แล้วนะคะ เขาก็เป็น King of Cup นะคะ attraction มันมีความสัมพันธ์นี้มันมีความอ่อนโยน มีความละมุนละม่อมอาจจะแตกต่างกันต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แล้วก็นะคะ มีความเป็นแม่อยู่ในใบนี้ ซึ่ง ก็นะคะเขาก็เห็นเพื่อนๆดีนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะตัดสินใจนะคะไพ่กองนี้ของเราเปิดเผยความรู้สึกของเพื่อนๆ ถ้าตอนนี้เขาพูดได้เขาก็อยากจะโทรหาเลยนะคะ อยากพูดคุยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ เด็กนี้ของเรานะคะ สรุปเขาคิดถึงเพื่อนๆไหมคะ ตอนนี้คิดถึงมากนะคะ เก็บไปฝันถึงเราออกจากหัวไม่ได้นะคะหลงไหลในความอ่อนโยนความอ่อนเยาว์ของเพื่อนๆ หรือไพ่อาจสลับกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาดูนะคะ เขาก็นะคะจะคิดถึงเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อคู่ของเขาอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ฝันถึงกันนะคะ เจทีไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในchannel นี้เจที 459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck นี้ของเรานะคะ ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็ส่งจิตส่งใจมาให้เจทีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันสินะคะว่าค่ำคืนนี้เขาคนนั้นคิดถึงเพื่อนๆของเราไหมนะคะ เขาคนนั้นคิดถึงเพื่อนๆของเราไหม เรามาดูกันสินะคะ เป็นพลังงานไพ่โดยกว้างนะคะ ดูเลยนะคะ ห้าไม้Seven of Wands ในความสัมพันธ์นี้เขาเพ่งเล็งอยู่นะคะ มันมีความต้องการที่จะพิชิตนะคะ เด็กถือไม้เขาคิดถึงไหมล่ะคะ The Sun คิดถึงไหมคิดถึงมาก Seven of Wands นะคะ อยากให้มันเริ่มขึ้น อยากให้มันเกิดขึ้นจริง The Sun นะคะ เพื่อนๆเป็น The Sun ของเขาเหรอเนี่ย The Sun น่ะ เป็นไพ่ของคนที่ Connect ด้วยเรารู้สึกดี Connect ด้วยเรารู้สึกว่า มีความสุขอะนะคะห้าเหรียญเนี่ยเขาคิดอย่างไรของเขาเนี่ยมันเป็นการเดินไปข้างหน้าได้เป็นเหมือน มันจะไปต่อได้ไหมอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาคิดแบบนี้นะคะ สี่ไม้ เป็นไพ่ของ เด็กถือดาบ ขอดูหน่อยนะคะ เจทีจะเถิบไปทางโน้นเลยเนาะ แปดไม้ แปดไม้มาขยาย The Sun คิดถึงมากนะคะเพื่อนของเราไพ่กองนี้มันมีความรู้สึกคิดถึงแล้วมีความรู้สึกไพ่กองนี้ เขาอยากจะพูดนะคะ แต่เขาไม่พูดนะคะไพ่กองนี้เขาทำไม่เห็นนะคะ ที่ผ่านมาเขาพยายามทำให้เพื่อนๆเห็นเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Seven of Wands นะคะ เป็นแปดไม้เพื่อนๆอาจจะนะคะไพ่กองนี้อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะคะ เป็นครูลูกศิษย์อาจารย์ก็ได้นะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์นี้เขามี5เหรียญแล้ว Queen of Cup ขึ้นมาขยาย5เหรียญตอนนี้เขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะเขาอยากดูแลนะคะ แต่มันเหมือนกับ5เหรียญเขาทำไม่ได้ มันมี Four of Wands คนคนนี้นะคะ คนคนนี้ นะคะ มีความคิดถึงถึงขนาดว่าอยากได้เพื่อนๆของเราไป ถ้าเขามีลูกมีบุตรนะคะ ถ้าเขาหย่าร้างเขาก็อยากให้เพื่อนๆไปดูแลบุตรของเขา ดูผู้หญิงคนนี้นะคะสวยมากๆนะคะไพ่กองนี้ของเราเนาะ มันมีความรู้สึกต้องการคนที่เป็นแม่ของลูกจริงๆ และคุณก็เป็นคนคนนั้น ซึ่ง5เหรียญตอนนี้จะทีว่าเขาคิดถึงอย่างเดียวมากนะคะ เขาเศร้าด้วยนะคะ แปดไม้ขยายของ The Sun ก็คืออยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ อยากจะพูด อยากจะทำอยากจะอะไรเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆรู้อะนะคะ ว่าเพื่อนๆสำคัญอะ The Sun ไพ่ของ The Sun นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักก็คือความอบอุ่น การเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากเริ่มต้นกับคุณหนึ่งไม้ก็เริ่มต้นอยู่แล้ว บางคนในคู่กรณีนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะดีลกันแล้วด้วยนะคะ แต่ในความสัมพันธ์เหมือนยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกเด็กถือดาบเหมือนป้องกันตัวเองอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ว่าจะเริ่มดีไหมนะคะทำไมไม่เริ่มหรอคะ จะเริ่มดีไหม ถ้าเริ่มแล้วจะเสียใจไหม Queen of Cup นะคะ ตอนนี้คิดถึงนะคะ คิดถึงมากด้วยนะคะ เพื่อนๆของเราไพ่กองนี้ ขอดูไพ่ นางฟ้านะคะ guideline หน่อยนะคะ ว่าเขามองเพื่อนๆเป็นคนอย่างไรอีกคะเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรลึกๆนะคะ คิดถึงแล้วนะคะ อยากให้เป็นแม่ของลูกเขาล่ะนะคะสี่ไม้ แล้วก็นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ เขาอาจจะดูใครอยู่หรือเปล่าไพ่กองนี้หรือว่ายังไม่ได้ ถ้ามีภรรยาเขาอาจจะนะคะ มีไม่ยังไม่ได้อยากขาดกับคนของเขานะคะ ซึ่งมันทำให้เกิด5เหรียญนะคะ มัน คือ ไพ่หนึ่งไม้กับหนึ่งดาบขึ้นมาชนกันเหมือนกับอยากเริ่มอะนะคะ แต่เหมือนก็นะคะ ระวังความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ letting go นะคะ letting go นะคะ ถ้าเขามีคนของเขาอยู่เขาก็อยากจะจบกับคนของเขาอะนะคะ เขารู้สึกแบบนั้นอะนะคะ อยากจบ อาจจะมีคำมั่นสัญญาอะไรกับเพื่อนๆของเราก็ไม่รู้นะคะ rejection นะคะ การปฏิเสธ การปฏิเสธเดี๋ยวนะคะ การปฏิเสธนะคะ เขากลัวว่าเพื่อนๆของเรารู้สึกนะคะมองว่าเพื่อนๆของเรานะคะ อาจจะปฏิเสธเขาก็ได้นะคะ ถ้าเขา ละทิ้งบางสิ่งบางอย่างมา แล้วกลายเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบแน่ คิดแทนเรานะคะ take off your mask นะคะ ไม่อยาก จริงๆ ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาปกปิดไว้เขาก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าตอนนี้นะคะเขาไม่อยากอยู่ในที่แบบนั้นในความสัมพันธ์นั้นแล้วนะคะเขาอยากปฏิเสธอยากออกมาอยากเปิดเผยความรู้สึกให้เพื่อนๆรู้นะคะไพ่กองนี้ของเรา และเขาก็รู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะเขากลัวเพื่อนๆจะรับเขาไม่ได้นะคะ แล้วเพื่อนๆเป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองไม่ชอบคนสวมหน้ากากคนไม่พูดความจริงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เป็นคนชัดเจนนะคะ เนี่ย take off your mask นะคะ แล้วตอนนี้เขาก็รู้สึกเหมือน เขาทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะคะเพื่อนๆเหมือนกับ ความสัมพันธ์มันเพิ่งเริ่มอะนะคะAqua Limited Love นะคะ ความแตกต่าง อาจจะแตกต่างกันเรื่องเนี่ยแหละค่ะ เขาอาจจะมีคนของเขาหรือไพ่สลับกันได้นะคะ ซึ่งเขายังมาเริ่มกับเพื่อนๆไม่ได้นั่นเองนะคะ engagement นะคะ ถ้ายังเริ่มไม่ได้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ไม่ต้องเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะ ให้เขาชัดเจนกับตัวเขาก่อนนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะมาเริ่มกับเราไหมนะคะ ให้เขาเคลียร์พลังงานเก่าก่อนนะคะ ถ้าเขามีคนของเขา แต่ถ้าเขาไม่มีคนของเขานะคะ เขามีความแตกต่างกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะคะเขาก็อยากให้เพื่อนๆนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆยังมีพลังงานลบๆอยู่ไหม ยังละทิ้งพลังงานที่ลบๆอยู่ไหมนะคะ เพื่อนๆของเรานะคะ มันมีความแตกต่างแหละนะคะไพ่กองนี้ของเราซึ่ง ไพ่ของสวมหน้ากากขึ้นมาคู่กับไพ่ forgiving and learning นะคะ ก็คือการขอโทษนะคะ ถ้า ไพ่ในลักษณะว่า เขาอาจจะปกปิดเขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด ซึ่งไพ่กองนี้มันมีโอกาสนะคะ ได้กลับมาคบกันสูงด้วยนะคะ ถ้ามีการขอโทษกันเกิดขึ้น หรือมีการเปิดเผยความรู้สึกกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าแหละนะคะ แต่ต้องมีการขอโทษกันเกิดขึ้นก่อนนะคะไพ่กองนี้ของเรามี5เหรียญมีไพ่ความเสียอกเสียใจในความสัมพันธ์นี้อยากให้เกิดแต่เกิดไม่ได้ นะคะ มีฝ่ายหนึ่งไม่พูดความจริงนะคะ นี่เขาคิดมากนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราเขาเห็นเพื่อนๆเป็น The Sun นะคะ ครั้งแรกที่เห็นปุ๊บ Seven of Wands นะใช่เลยนะคะ คนนี้แหละนะคะ คือแม่ของลูกฉันคือพ่อของลูกฉัน และก็อาจจะเป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลาที่เขายังออกจากสิ่งเก่าๆแย่ๆไม่ได้นะคะ เพื่อนๆของเราก็นะคะ ให้โอกาสกันได้นะคะ ให้เขาเคลียร์ตัวเขาเองก่อนนะคะ ถ้าเขาจะมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่เป็นนะคะ คนที่เจ็บซะเองนั่นเองนะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะ โอกาสมาเจอกันอีกครั้งสูงนะคะมีการมั่นหมายมีการพูดคำมั่นสัญญานะคะ แต่นะคะไพ่กองนี้ของเราเพื่อนๆเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆนะคะ เจทีไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารัก นะคะ เป็นเพื่อนกันในช anel นี้ JT 459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้ของเรานะคะ เรามาดูกันสินะคะว่า ค่ำคืนนี้เขาคนนั้นคิดถึงคุณไหมอะ <laughs> ดู มาดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงคุณไหม ขอดูโดยกว้างเลยนะคะ ให้เก้าดาบเขาเครียดนะคะ ตัวเองเป็นไรเครียดอะมาถึงเขาเครียดนะคะ ไพ่เก้าดาบหนึ่งเหรียญโอ้โห มีความคิดถึงมีความเครียดนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคราวนี้นะคะ ในการที่อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ Justice ไพ่กองนี้ หนึ่งถ้วย มีการทะเลาะกันนะคะไพ่กองนี้ของเรามีการทะเลาะกัน เรื่องความชัดเจนนะคะ เรื่องความชัดเจน justice คือความให้ยุติธรรม9เหรียญนะคะ แล้วหนึ่งถ้วยนะคะ อยากขอร้องอยากขอโทษอยากขอกลับมาในหนึ่งถ้วยยังรู้สึกดีอยู่เลยนะคะ แต่เหมือนคิดถึงในแบบว่าเพื่อนๆไปโหดใส่เขาไหมเนี่ย Queen of Cups <laughs> ขออภัยนะคะ คือจะทีว่า เพื่อนๆไปโหดใส่เขาไหมคะเนี่ยฉันต้องชัดเจนกับฉัน ฉันบอกว่าฉันต้องการเป็นที่หนึ่งหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะใน justice นะคะต้องการความยุติธรรม หรือตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ ไปแอบทำอะไรลับหลังเพื่อนๆหรือเปล่า มีการตัดจบความสัมพันธ์หรือมีการทะเลาะกันนั่นเองนะคะ ซึ่งหนึ่งถ้วยมาขยาย โอ้โหคิดถึงนะคะ คิดถึงคำพูดของเพื่อนๆด้วยนะคะ เนี่ยหนึ่งถ้วยยัง ห้าไม้ทะเลาะกันจริงๆด้วยนะคะ Six of Swords มีการตัดจบความสัมพันธ์แล้วเดินออก move on นะคะ Queen of Cup เพื่อนๆ คิดถึงความเป็นอีโก้ ความเอาแต่ใจ ความเด็ดเดี่ยวของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ จะเด็ดไปถึงไหน จะเด็ดไปถึงไหนคะเพื่อนๆ จะเด็ดขาดกับผมไปถึงไหนกับฉันไปถึงไหนนะคะ จะดุใส่ไปถึงไหนเนี่ยไพ่ดุแรงมากนะคะ แล้วเนี่ย Queen of Swords ขึ้นคู่เก้าดาบ แสดงว่าเพื่อนๆพูดอะไรใส่เขาแล้วเขาเอาเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปคิดมากเครียดมากนะคะห้าไม้มีการทะเลาะกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากได้ความชัดเจนหรืออยากได้อะไรสักอย่างในหนึ่งถ้วยอะนะคะ แต่มันมีการตัดจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ Queen of Cup คิดถึงอะเพื่อนๆเพื่อนๆเป็นคนที่ อาจจะมีน้ำใจอาจจะยอมเขามามาก Queen of Cup เขาเป็นคนไม่ค่อยมีน้ำปากน้ำเสียงกับใครนะคะ Hanged Man นะคะ Hanged Man มาขยายหนึ่งดาบนะคะ แสดงว่าคำพูดของเพื่อนๆเนี่ยค่ะยังบาดใจบาดลึกหรือไพ่สลับกันก็ได้ Queen of Cup เขายังคิดถึงและอยากกลับมาหาเพื่อนๆอยู่เลยนะคะ อยากกลับมาง้ออยากกลับมาถามนะคะ ถ้วยในมือเธอน่ะ ขอได้ไหมขอโทษได้ไหมเธอให้ฉันได้ไหมซึ่งดูหน้าเพื่อนๆเลยค่ะเหมือนกับว่า เขากลัวเพื่อนๆนะคะ ไม่ให้เขาอะนะคะ ไม่ให้โอกาสนะคะ ในการที่เขาจะแก้ตัวนะคะไพ่กองนี้ของเราหนึ่งเหรียญมันเป็นการอยากเริ่มต้น อยู่แล้วนะคะ แต่เหมือน เขาทำผิดอะไรนะคะ เขาทำผิดอะไรกับเพื่อนๆของเราแบบนี้นะคะ คิดถึงอย่างเดียวไม่ว่านะคะ คิดถึงร้องไห้นะคะ เพื่อนของเราน่าสงสารนะคะไพ่กองนี้ของเราแฮงแมนด้วยมาประกบ แล้วเขามองเพื่อนๆของเราเป็นคนอย่างไรคะตอนเนี้ย คิดถึงอ่ะอยากกลับมาง้อนะคะ อยากกลับมาขอคืนดีอยากอะไรนะคะ สิ่งที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไม่รู้ทำอะไรแหละนะคะ ถึงขนาดห้าไม้ทะเลาะกัน Passion นะคะ คือ คุณจะรอเขาไหมอะรอให้เขาแก้ตัว รอให้เขาเคลียร์ตัวเอง คุณจะรอวันนั้นไหม ไม่ว่าจะแก่หรือว่าจะอายุมากนะคะ เขาก็จะกลับมานะ Hole in the soul นะคะ จิตวิญญาณ เขารู้แหละนะคะ ว่าเขาทำเพื่อนๆเจ็บ เขารู้แหละนะคะ ว่าเขาทำเพื่อนๆนะคะ บาดเจ็บมากมายนะคะ แล้วก็นะคะ มันไม่ได้ให้ความชัดเจนหรืออะไรในไพ่ของจิตวิญญาณที่โดนทำร้ายนะคะ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะเรื่องของเรา ที่ผ่านมานะคะ คือไพ่มันออกในลักษณะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ เขาเคลียร์ตัวเองหรือกลับมาขอโทษอะไรเพื่อนๆจะรอเขาไหมนะคะ รอเขาไหมหรือเพื่อนๆจะอาจจะต้องไปเริ่มไม่รอเขานะคะ ไม่เป็นคนแบบเนี้ยนะคะ คือรอเขาอย่างเดียวเหมือนที่ผ่านมานะคะ เขาเข้าใจแหละนะคะ ว่าเขาเคยทำร้ายเพื่อนๆ หรือว่าเคยทำให้เพื่อนๆรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ในไพ่ของ Hole in the Soul นะคะ จิตวิญญาณที่โดน กักขังโดนทำร้ายนะคะ ตกไปในหลุมพรางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับเพื่อนๆ Justice ก็คือจัดเขาไปแล้วนั่นเองนะคะ Queen of Swords ทะเลาะกัน ไพ่กองนี้นะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ เขาอยากดูแลเพื่อนๆจริงๆนะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่เหมือนกับว่า เห็นไหมคะ เขาอยากดูแลเพื่อนๆแหละนะคะ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายเพื่อนๆนะคะ มันออกในลักษณะว่า มีคนอื่นนะคะ ที่พยายามจะทำร้ายเพื่อนๆมากกว่า หรือว่าพยายาม ที่จะให้ข่าวให้อะไรในสิ่งที่ไม่ดีนะคะเขาอยากปกป้องเพื่อนๆนะคะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่มีโอกาสนั้น เพราะความสัมพันธ์นี้จบไปแล้วนะคะ จะรอเขาไหมล่ะคะเพื่อนๆของเราเนาะให้โอกาสเขาไหมคะ ถ้าวันหนึ่งคุณอายุ60 70 80แล้วเขากลับมา ไม่เอามาง้อฉันตอนนี้เนาะ ฉันไม่รออ่ะอายุป่านนั้นใครอย่าไปรอเนาะ เจทีก็ไม่รอนะคะ เรื่องอะไร ปะดูไพ่ Oracle นะคะ guideline ความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะฮันนีมูนนะคะ เพื่อนๆบางคู่กรณีอาจจะเคยอยู่ด้วยกันเคยไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ถ้าทะเลาะกันหรืออะไรนะคะ ให้นิดนึกถึงตอนที่อยู่ด้วยกันนะคะ Caring in your soulmate นะคะ ถ้าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือมีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คิดถึงตอนที่เคยไปเที่ยวกันนะคะ เคย connect กันนะคะ เคยรู้สึกว่าเป็นเนื้อคู่เป็นคนที่ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเขาเคยทำอะไรดีๆ ให้เราเยอะแยะนะคะไพ่ของ บางครั้งนะคะ การที่เราโดนจิตวิญญาณที่โดนกักขังหรืออะไรก็แล้วแต่โดนทำร้ายนะคะ Express your love นะคะ ก็นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ คือ มันออกในลักษณะว่าตัดสินใจนะคะ ว่าคุณต้องการเขาคุณรักเขาจริงๆไหมคุณเคยรู้สึกดีกับเขามากแค่ไหนถึงขนาดว่าอยากไปไหนมาไหนด้วยกันสำหรับบางคู่กรณีนะคะ ถ้ายังคบกันอยู่แล้วทะเลาะกันอาจจะมีโอกาสได้กลับมาสูงนะคะ ถึง 90%นะคะ ก็เขาก็อยากดูแลเพื่อนๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ไว้ใจเขาอะนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องนี้ของเรา มันออกในลักษณะว่า เคยไปไหนมาไหนด้วยกันแล้ว แล้วก็นะคะ ตัดสินใจให้ดีๆนะคะ เพื่อนๆของเรามัน อยากให้คุณแสดงความรักที่ดีต่อกันนะคะ แสดงความโรแมนติกที่คุณเคยมีให้แก่กันมานะคะ มันดีแค่ไหนนะคะ ก็ลองดูนะคะเพื่อนๆของเราเจทีก็ guideline ให้ประมาณนี้ เขาคิดถึงไหมเขาคิดถึงอย่างเดียวไม่ว่านะคะ เขาเครียดมากนะคะ อยากมาขอโทษ อยากมาขอร้อง อยากให้คุณ อ่อนลงกว่านี้ได้ไหมนะคะ เพื่อนๆของเราตอนนี้เพื่อนๆเป็น King of Swords นะคะ เป็นคนที่ ดุมากนะคะจัด King of Swords Justice ก็ถือว่าดุแล้วนะคะ มี King of Swords ขึ้นมาอีกมัน ซูเปอร์เลยนะคะ <laughs> ซูเปอร์ดุเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ สำหรับไพ่กองนี้จะทีไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้ Jt459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ